อ่ะมาเรื่องหลุมปลูกเนาะ หลุมปลูกอ่ะ คือ มันเป็นอะไรที่นะต้องห้าสิบคูณห้าสิบไหม ห้าสิบคูณเจ็ดสิบไหมขนาดของหลุมเนี่ย อธิบายอย่างนี้ครับ ถ้าดินคุณร่วนซุยอยู่แล้วอ่ะ มันมันไม่ได้จำเป็น อย่างอย่างตรงนี้ของผมเนี่ยเป็นการที่ว่า เอาดินขึ้นมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ดินเนี่ย ก็จะมี ความร่วนซุยอยู่แล้วเพราะงั้นเราจะขุดหลุมมันแค่พอดีหลุม ไม่ต้องใหญ่ แล้ว ก่อนปลูกเราก็จะเอา ถุงลงไปวัดกับขนาดก่อนว่าความลึกพอดีหรือยัง อ่า โอ้ พอดีละ เฮดได้อย่างนี้นะครับว่าต้องหลุมต้องพอดี อ่ะอันนี้เหมือนจะตื้นไป กะด้วยสายตา ไม่ได้บอกให้ใช้อย่างนี้นะครับ มันอยู่ใกล้มือ คือเข้าใจกันแล้วว่าเฮ้ย จริงๆแล้ว ขนาดหลุมอ่ะ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าดินเราอ่ะ มีความร่วนซุยอยู่แล้ว อ่ะอันนี้วัดขนาดดู อาจารย์อากาศเอ้ยอาจารย์ใน YouTube อาจจะไม่ค่อยพอใจนักนะ ก้นหลุม ลองไหม ถามเองตอบเองเลยผมไม่ได้ลองนะครับ ไม่ได้ลองก้นหลุม คือรากเนี่ยครับที่หาอาหารน่ะ คือรากฝอยเขาจะอยู่แค่ช่วงประมาณนี้เอง เพราะงั้นเนี่ยอะไรที่ใส่ก้นหลุมไปอ่ะ เราคาดหวังว่ารากฝอยจะวิ่งลงข้างล่างอ่ะมันไม่ลงให้หรอกนะ สุดท้ายอ่ะ เขาจะแผ่วข้าง แค่นั้นเอง มาถึงมาถึงวิธีการปลูกเนาะ มันมีคำถามว่าปลูกเนี่ยจริงๆแล้วถุงคุณเอาแบบไหน ผมสรุปให้สั้นๆเลย ถุงไม่แตก แค่นี้เอง
หมายถึงดินในถุงไม่แตก
ใช่ครับดินในถุงไม่แตก คือคนจะกรีดถุง จะกรีดตรงนี้ ตรงนี้รอบ เสร็จแล้วก็เปิดออก เอาใส่อย่างนี้แล้วชักถุงขึ้นก็ได้ จะยกจากข้างบนลงไป ก็ได้ หรือจะแบบว่าเออ ฉัน เก่งอ่ะ ฉันอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้เลย ฉันถอดถุง แบบอย่างนี้กลางอากาศเลย อืม ก็ได้ นะครับ นี่ หลักการคือแค่ถุงไม่แตก อ่า ทีนี้ก็มาเรื่องรากขด อันนี้เป็นหัวใจเลยเนี่ย นะครับ รากขดเนี่ย หลายสำนักตัดกัน จริงผมไม่ได้ว่าผิดนะ แต่เพียงแต่ว่าเออ ทางผมเองผมถือแค่ว่าถุงไม่แตก แล้วก็ ปลูกลงไปเลย ขออย่างเดียวครับ อย่าเอายอดทิ่มไปดินเนี่ยแล้วปลูก นะครับ เนี่ยแหย่ลงไปเนี่ย อ่า
แล้วแล้ว
อันนี้ลึกไปหน่อยนึง
อ่าอันนี้ลึกไปหน่อยหนึ่งแล้วแล้วจากที่เคยเคยมีคนบางคนเขาอาจจะแบบว่าบอกลักษณะการการการวางไอ้ก้อนไอ้ถุงดินเนี่ย คือ บางคนบอกว่าจะต้องเอ่อเปิดผิวหน้าของก้อนดินบางคน เขาบอกว่าถ้าเกิดเราปิดเลยเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้หายใจไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมีมันมีจริงเท็จยังไงหรือว่าเรา
อ่า
มีข้อที่ควรระวังตรงไหนบ้างไหม
อ่ะอันนี้ดีมากเลยคำถามนี้ มันจะไปก่อนต่อเนื่องคือพอบางทีฟังกันแล้วเนี่ย คนก็จะไปเข้าใจว่าทุเรียนมีรากอากาศ ทุเรียนไม่มีรากอากาศนะครับ ย้ำว่าทุเรียนไม่มีรากอากาศเพียงแต่ว่า รากของพืชอ่ะมันต้องการอากาศ ก็คือ อย่างรากเขาเนาะก็จะมีการเจริญนะมาดูหลุมนี้อ่ะชักออกก่อน เช่นว่า ในช่วงประมาณเนี้ยจากหน้าดินลงไปเนี่ย ในช่วงเนี้ย ในมดในในในมวลของ เม็ดดินพวกนี้ก็จะมีอากาศแทรกอยู่ในช่องว่าง ในดินที่มีอินทรีย์วัตถุดีๆเนาะ โป่งร่วนซุยเนี่ยก็คือจะมีอากาศแทรกอยู่ข้างใน อ่า ระดับชั้นความลึกที่อ่ะลึกลงไปข้างล่าง ก็จะมีอากาศน้อยลง นี่เป็นที่ที่มาของคำที่บอกว่า ราก ต้องการอากาศ แต่ทุเรียนไม่มีรากอากาศนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องให้เขาโผล่ขึ้นมารากทุเรียนที่โผล่เหนือดินขึ้นมา อยู่ข้างบนลอยๆคือรากที่โง่ ไม่ใช่รากดีๆหรอกปล่อยมันตายไปเถอะ นะครับเวลาเรารากทุเรียนเนี่ย เรามีซีถูเยอะมีเศษใบพืชใบหญ้า ลงมาปกคลุมเนี่ยเขาก็จะ แตกรากให้เราเห็นพอเราไปเปิดเปิดสมมุตินี่เป็นใบไม้เราไปเปิดดูเราก็จะเจอละ เจอรากอยู่อย่างนี้ละ แต่ในกรณีว่าทำโคนเตียนน่ะเราไม่มีพวกนี้ปกคลุมรากเลยเขาก็ไม่โผล่มาให้เราเห็น นั่นเป็นสิ่งที่บอกว่ารากทุเรียนไม่ใช่รากอากาศ เขาไม่ได้โผล่ขึ้นมาในอากาศ เขาต้องการหลบแสงแดด นะครับอ่ะอย่างกรณีเนี้ยเราก็
กบอย่างนี้ได้เลย ขออย่างเดียวแค่อย่ามี
กบไปเลยครับ
อย่าให้น้ำขัง
อ่า ตอนนี้ที่ว่าเราขุดหลุมใหญ่หน่อยเนี่ย เราก็ควรอย่างเนี้ยมันหลุมเล็กเนาะ คือทำให้ดูอยากอยากอยากอธิบายให้ดูว่ารากทุเรียนอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของโครงสร้างดิน ถึงได้ขุดหลุมอย่างนี้ให้ดู ว่าเราปลูกกันแบบเนี้ย แต่อย่าไปบอกว่าเฮ้ย คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ทีนี้วิธีการปลูกเนี่ย จะต้องมีดคมๆนะ อ่านี่วัดพอดีนี้มั้ง มันนี่ เรื่องเรื่องจริงในการปลูกไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น อ่าสมมุติกรณีคนที่ว่าเออดินจะแตกเนี่ย พอเราฉีกถุงสมมุติผมกรีดถุงแล้วกันเอามือซ้อนมาอย่างนี้ ซ้อนมาอย่างนี้ เนี่ย พอทุเรียนที่ว่า ใบอ่อนเลื่อนออกมาจะเห็นเนี่ยปลายขาวขาวขาวเนี่ย มือช้อนอย่างนี้ การแตก แล้วก็ค่อยๆเอาลง เมื่อกี้หลุมใหญ่จะลงง่ายกว่า เนี่ยคือดินมันเต็มแล้วเราใส่เลย